ใกล้ถึงวันพระใหญ่นะครับหลายคนเตรียมตัวไปถวายเทียนวันเข้าพรรษาแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปต้องกลับมาตั้งคำถามแล้ว
ค่ะ
บางวัดเขาบอกถวายเทียนมาเมื่อห้าปีที่แล้ววัดยังใช้ไม่หมดเลยครั้นว่าจะถวายเป็นหลอดไฟค่าไฟก็แพงเหลือเกินครับบางวัดเขาร้องขอเลยเปลี่ยนเป็นโซล่าเซลล์ได้ไหมเพราะนอกจากจะช่วยวัดแล้วก็ยังช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วย
ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
ที่วัดเลียบเขตเทศบาลนครสงขลาก่อนหน้านี้มีการติดป้ายเป็นภาษาถิ่นครับ ข้อความเชิญชวนให้ประชาชนทำบุญเข้าพรรษาด้วยโซล่าเซลล์เนื่องจากเทียนพรรษาของวัดเนี่ยมีเยอะแล้วนะครับวันนี้แม้ว่าป้ายดังกล่าวจะถูกปลดออกไปแล้วแต่ก็ยังมี ญาติโยมหลายคนนำชุดโซล่าเซลล์เนี่ยไปถวายทางเจ้าอาวาสวัดเลียบ ก็ร้องขอนะครับบอกว่าดีดีกว่าการถวายเทียนพรรษาแบบเดิม ขณะที่คนที่ไปทำบุญครับอย่างนางสาวรตินันพันธนียะนำโซล่าเซลล์มาถวายบอกว่าเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยจะถวายเทียนหรือว่าโซล่าเซลล์ก็ต้องคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
เห็นว่าทางวัด บอกว่ามีมีเทียนเยอะแล้วก็ถ้าเกิดถวายให้ถ่ายให้ถวายเป็นโซลาร์เซลล์ดีกว่าเพราะว่าจะได้ใช้ประโยชน์ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเข้าพรรษาปกติเราถวายเทียนไงพอมาเป็นโซลาร์เซลล์ความรู้สึกเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คิดว่าเหมือนกันเพราะว่าก็น่าจะได้บุญเหมือนกันค่ะก็ให้แสงสว่างเหมือนเหมือนกันค่ะ
ทางพระครูนพกิจโกศลก็ยอมรับนะคะว่าทางวัดเนี่ยเห็นว่าทุกปีญาติโยมนำเทียนพรรษามาถวายจำนวนมาก ใช้จุดที่หน้าพระประธานในอุโบสถมาแล้ว ห้า ปียังใช้ไม่หมดเลยนะคะ
อืม
แต่ภายในวัดก็จำเป็นต้องมีไฟส่องสว่าง เสียค่าไฟเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย หมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็เลยหันไปใช้โซลาร์เซลล์บางส่วน ปรากฏว่าค่าไฟลดได้จริงๆค่ะ ลดลงไปได้เดือนละ สามพันถึงสี่พัน บาท เพราะฉะนั้นเข้าพรรษาปีนี้ก็เลยตัดสินใจเขียนป้ายเชิญชวนญาติโยมบอกว่าถ้าจะนำเทียนพรรษามาถวายนะคะ ขอเป็นโซลาร์เซลล์แทน ปรากฏว่าก็มีญาติโยมที่นำโซลาร์เซลล์มาถวายแทนจริงๆนะคะ เป็นจำนวนมาก ก็เลยนำไปติดตั้งให้ไฟให้แสงสว่างทั่ววัด ก็เชื่อว่าค่าไฟฟ้าคงจะลดได้อีกเยอะเลยค่ะ
ไปที่ภาคเหนือกันบ้างครับที่วัดแม่ตะมานตำบลกืดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เข้าพรรษาปีนี้เนี่ยชาวบ้านก็นำเทียนแล้วก็หลอดไฟมาถวายให้กับวัดนะครับ เจ้าอาวาสบอกว่าเทียนพรรษาปีก่อนๆเนี่ยยังมีอยู่เลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ถ้าเป็นโซล่าเซลล์เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าครับ
เทียนพรรษานี้ก็จุดกัน เฉพาะทำพิธีทางศาสนานะ ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นทำวัดเช้า เราก็ต้องจุดเทียนเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา ถ้าจะให้จำเป็นนี่ก็คงจะจำเป็น น้อยลงว่า เพราะว่าตอนนี้ก็ไฟฟ้าอะไรก็มี แต่ที่จำเป็นหน่อยก็อยากจะได้โซลาร์เซลล์นะ เอามา ไว้จุดอับของ ไว้มุมมืดของวัดอะ
ที่วัดแม่ตะมาเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่มากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ละเดือนต้องจ่ายค่าไฟประมาณ สองถึงสามพัน บาท ถามว่า สองถึงสามพัน เนี่ยแพงไหม สำหรับวัดที่อยู่ห่างไกลเนี่ยถือว่าแพงนะครับ ทางวัดก็เลยมองว่าการถวายโซลาร์เซลล์น่าจะเป็นประโยชน์กับวัดมากกว่าครับ